คนยะลารู้กันหรือยังว่า TK Park มีกิจกรรมดีๆทุกเสาร์อาทิตย์ ก็ TK Park ยะลาที่พาทุกคนมานะครับ เขาเองเพิ่งทำอาคารใหม่เลยสวยงามมาก พิกัดของ TK Park นะครับ ก็จะอยู่ในศูนย์เยาวชนจังหวัดยะลานี่เอง อาคารใหม่ของ TK Park ยะลานะครับ ก็จะเป็นตึกสีแดงเลย เราเดินเข้ามาภายในอาคารนะครับ เราเองก็จะเห็นบันไดเลื่อนทางซ้ายมือ จุดกิจกรรมนะครับ ก็จะอยู่ที่ชั้น 2 เราเองก็ต้องเดินขึ้นมาชั้น M ตรงบันไดเลื่อนกันก่อน พอถึงชั้น M นะครับ เราเองจะสังเกตเห็นบันไดทางซ้ายมือ เราเองก็เดินขึ้นบันไดเพื่อเดินไปชั้น 2 จริงๆ ทางอาคารก็มีลิฟต์ให้ใช้บริการนะครับ แต่ว่าแค่ชั้นเดียวเราเดินขึ้นบันไดกันดีกว่า ตอนนี้เราเองก็อยู่ที่ชั้น 2 กันแล้วนะครับ ก็เดินเข้ามา ให้เราเดินตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เราเองก็จะเห็นห้องที่อยู่ทางซ้ายมือ แล้วก็ทางขวามือจะเป็นที่ถอดรองเท้า ตรงห้องกิจกรรมก็อยู่ห้องตรงทางซ้ายมือนี่แหละ สิ่งแรกที่เราทำนะครับ เราเองก็ต้องเดินเข้ามาในห้องนี้กันก่อน แล้วก็ต้องลงทะเบียนกันสักนิด ลงทะเบียนนะครับจะมีอยู่ 2 จุด ก็คือตรงคอมพิวเตอร์ตรงนี้ หรือเราสามารถโหลดแอปแล้วก็ทำเองก็ได้ ซึ่งนี้เองก็จะเป็นภาพในห้องทำกิจกรรมนะครับ ซึ่งอาจารย์เองก็กำลังสอนว่าให้เด็กๆทำขั้นตอนอะไรบ้าง กิจกรรมที่จัดนะครับก็จะรับได้ไม่เกิน 20-30 คน ซึ่งเด็กๆ เองก็จะได้ดินน้ำมันมาปั้น ซึ่งดินน้ำมันที่ใช้อาจจะใช้ดินน้ำมันเบานะครับ หรือดินน้ำมันเกาหลีจะมีความนุ่มเป็นพิเศษ ในวันนี้นะครับทางคุณครูเองก็สอนปั้นดินน้ำมันที่เป็นรูปเพนกวิน เด็กๆ เองก็จะได้ดินน้ำมันแต่ละสีนะครับ พอทำเสร็จก็จะเอาตัวดินน้ำมันตรงนี้แหละมาใส่ในถาด ตรงถาดของดินน้ำมันเด็กๆ เองก็จะเอาดินน้ำมันสีฟ้านะครับมาทำเป็นลายน้ำแข็ง ซึ่งนี้เองก็จะเป็นภาพเสร็จนะครับของตัวดินน้ำมันตัวนี้สวยกันไหมครับ